สวัสดีค่ะในคลิปนี้จะพามาทำกรีกโยเกิร์ตเพื่อไปทำทิรามิสุนั่นเองค่ะนำนมไปต้มพออุ่นตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติสองถ้วยค่ะผสมให้เขาเข้ากันจากนั้นก็นำไปแช่ในน้ำอุ่นทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะก็จะได้โยเกิร์ตเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยค่ะแล้วนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางกรีกโยเกิร์ตมีประโยชน์มากๆเลยค่ะเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนักมีโปรตีนสูงน้ำตาลต่ำอิ่มอยู่ท้องลดความหิวลดอาการกินจุกจิกดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะกินคู่กับผลไม้หรือบรรดาธัญพืชต่างๆถือว่าอร่อยมากๆแล้วก็จะนำไปกรองแล้วก็มัดแบบนี้นะคะมัดเขาให้แน่นค่ะกรองด้วยผ้าขาวบางน้ำเวย์ก็จะซึมลงง่ายนะคะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะเป็นเวลาสองคืนค่ะแล้วก็จะได้เนื้อโยเกิร์ตแน่นๆแบบนี้เลยนะคะน้ำเวย์ก็สามารถกินได้นะคะแยกไข่ขาวไข่แดงค่ะเพื่อทำ Lady Finger ไข่แดงไปตีให้เนียนไข่ขาวก็ตีผสมน้ำตาลหนึ่งร้อยกรัมค่ะตามด้วยกลิ่นวานิลานิดหน่อยตีจนเขาขึ้นฟูจากนั้นมาผสมให้เข้ากันแป้งอเนกประสงค์ค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมก็คนให้เขาเข้ากันจากนั้นก็เทใส่ถุงบีบอันนี้ก็จะไปบีบเป็นคล้ายๆกับนิ้วมือของผู้หญิงที่เรียกกันว่า Lady Finger นั่นเองค่ะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งจากนั้นก็นำไปอบเป็นเวลาแปดนาทีสองร้อยสิบองศาค่ะเตาอบของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะคะก็เช็คดูนะคะแยกไข่ขาวไข่แดงค่ะทั้งหมดสามฟองนะคะเราจะนำไปตีบนหม้อน้ำร้อนผสมน้ำตาลสี่สิบกรัมตีให้เขาเนียนเลยค่ะเราจะใช้ครีมชีสแทนมัสคาโปเน่ก็ตีให้เขาเข้ากันจากนั้นก็ไปตีไข่ขาวนะคะน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนชาตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งสี่สิบกรัมทยอยเติมทีละนิดกลิ่นวานิลานิดหน่อยตีจนเขาขึ้นฟูค่ะจากนั้นก็นำทั้งสองส่วนมาผสมกันก็จะได้ครีมแบบนี้ไปเทใส่ถุงบีบอันนี้ก็เป็นกาแฟคั่วเข้มนะคะแล้วก็จะกดมาหนึ่งช็อตนำ Lady Finger ที่เราทำมาจุ่มกาแฟแล้วก็ไปเรียงเรียงค่ะตามด้วยครีมแล้วก็จะทำสลับกันนะคะอันนี้ใส่ครีมแล้วก็ใส่ Lady Finger ชุบกาแฟเหมือนเดิมค่ะแล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าครีมจะหมด ชั้นสุดท้ายก็พิเศษหน่อยนะคะ เราจะใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตเพื่อตัดความหวานนะคะ กรีกโยเกิร์ตจะมีความละมุนละมุนเปรี้ยวหวานนิดหน่อย นำไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นแช่ตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็นำมาตัดเลยคือแบบรอไม่ไหวจริงๆ โอ้โห ตามด้วยผงโกโก้นะคะ โรสแมรี่นิดหน่อย